สวัสดีค่ะฮีโร่กับอาเธอร์
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ฮีโร่กับอี
ตัวนี้ Fiberlax
พูดไปเรื่อย ไฟเบอร์แลกเอส
S ตัวนี้นะคะ
ฮะ
ตัวเนี้ยช่วยพี่ได้มากเลย
มันคือเขาบอกว่าตัว Fiberlax S เนี่ยมันช่วยยังไงพี่จ๋า
นะคะหนึ่งซองเนี่ยนะหนึ่งซองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเนี้ยมันจะมีใบแปะก๊วยผงข้าวโอ๊ตแล้วก็ไซ
แปะกลวย
psyllium husk ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่ไปบวมในลำไส้เรา
อ๋อทำให้มัน
อ่
เออ
เกิดการระบบขับถ่าย
า ใช่แล้วก็เป็นวิตามินซีมีวิตามินซีสูงด้วยทำให้ประโยชน์มีประโยชน์ต่อร่างกายให้พลังงานสูงด้วย
แต่เขา เขาบอกมี บีสอง
นะคะ
ด้วยเพราะว่าผักผลไม้เยอะปุ๊บถึงทุกอย่างมันจะมีวิตามิน
ใช่ค่ะ
บี สอง อย่างนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
พอกินเข้าไปมันทำให้ ไฟเบอร์ทั้งหมดมันไปบวมในในในลำไส้เรา
ในท้องอืม
ค่ะ
และอะไรที่มันติดผนังลำไส้เราอยู่เนี่ยมันจะถูกรูดออกมาหมดเลยมันจะถูกดีท็อกออกมาหมดเลยแล้วถ่ายนะไม่มวนท้องไม่บิดท้องถ่ายสบายถ่ายออกมาสวยงาม
อ๋อก็ทำให้ขับถ่าย ค่ะ ค่ะ กินแล้วมันจะอ้วนไหมอ่ะแบบ
ไม่อ้วนหนูไม่มีน้ำตาลใช้สารหวานแทนน้ำตาล
ก็คือใช้เอาง่ายๆก็ใช้หญ้าหวานนั่นแหละ
ค่ะจริงๆ
ค่ะ
ก็ใช้หญ้าหวาน
จริงๆซองหนึ่งอ่ะก็มีแค่สามสิบแคลเองนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออเออเออ
นะคะสามสิบแคล
ชงให้ดูหน่อยได้ไหมคะพี่สุค่ะอ่าทำให้ดูหน่อยเนาะ
เดี๋ยวชงให้ดูนะคะอันนี้เป็นแก้วปั่นพิเศษ
ค่ะเขาให้
ค่ะ
นะคะ
แก้วปั่นด้วยเหรอ
ใช่ใช่วันนี้
เออ
อุ้ยเลิศด่ะแก้วดีอ่ะ
วันนี้ในโปรจะมีแก้วปั่น
นี่ไงมันปั่นให้เลยได้ฉันเพิ่งเห็นอยู่เนี่ย
โอ้แก้วดีอ่ะ
อ่าแล้วก็กดปั่นหน่อย
แล้วก็หมุน ในไงเลิศ
เนี่ย
โอ้นวัตกรรมเนาะ
ด่ะ นี่บอกเป็นรสมะม่วงเลย
รสมะม่วงโน
มะม่วงเหมือนน้ำมะม่วง
เหมือน
อร่อยไหม
ปั่น
น้ำมะม่วงปั่นเลยอะ
อร่อยไหมคะ
เหรอ
เหมือนน้ำมะม่วงปั่น
เออ
บอ
เลย
ขอลองหน่อย
กว่าอร่อยมากพี่จะบอกให้
ขอลองหน่อย
เหมือนกินสมูทตี้มะม่วงเลยขอบอก
เออ เนี่ยดูสิเห็นไหมล่ะ
เหมือนน้ำมะม่วงปั่นน่ะ
รสชาติเป็นไงพี่ด้า
โอ๊ย
อ่ะหนูหนูชิมไหมลูก
ลอง
อร่อยอ่ะ
ชิมดู
อ่า
อร่อยมาก
อร่อย
อยากจะบอก
เหมือนกินน้ำมะม่วงปั่น
เฮ้ยแล้วมันไม่มีน้ำตาลเลยเหรอพี่
ไม่มีค่ะสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานอยู่ที่ต้องควบคุมน้ำตาลไม่ต้องห่วงนะคะกินได้ดีท็อกเป็น
เออ
Fiberlax S ตัวนี้นะคะ
เมื่อก่อนยังไงเลย
กินได้เลยขอบอก
เออ
ดี
อร่อยมาก
นะคะ
อร่อย
แล้วกินแล้วมันก็รู้สึก
สดชื
สดชื่น fresh
่น
คือแบบว่าใครที่อยากทานแบบน้ำน้ำแบบหวานๆนะกินอันนี้แทนได้เลยนะ
เหมือนดื่มน้ำผลไม้ กินได้เลยค่ะแล้วก็มันทำให้เราแบบว่า
แล้วช่วยระบบขับถ่ายด้วย
ถ่ายที่
แต่แน่น
ล้างลำไส้เอาอย่างนี้ดีกว่ามันช่วยล้างลำไส้เรา
แน่นอน มันเหมือนกับได้ดีค่อยๆดีท็อกซ์ไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ใช่อร่อยมาก
หมายถึงว่าเราคิดดูว่าการระบบขับถ่ายทุกวันนี้มันกลายเป็นปัญหาของคนกรุงเทพแล้ว
ใช่
ค่ะ
ของคนของคนอายุเกินสามสิบ
ค่ะ โดยเฉพาะวัยวัยอย่างพี่นี่นะโอ้โหถ้าไม่ถ่ายนี่พุงนี่ย้อยเลยบอกก่อน
โอ้โหมันออกมาเนาะแม่เนาะ
มันออกมาเลยนะ